จบไปแล้วครับ เกมยกแรกของฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศอาเซียนคัพนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีนะสำหรับผมนะครับจากการที่เราแพ้เวียดนาม 1-2 ในเกมที่บุกไปเยือนพวกเขานะฮะจริงๆจะบอกว่าแพ้เวียดนามไม่ได้สินัดนี้เราแพ้ให้กับเหงียนบราซิลเหงียนซัมบ้านะ 2-1 เพราะว่า2ประตูที่ยิงได้เนี่ยได้จากเหงียนโซเซินนะ ซึ่งเป็นนักเตะโอนสัญชาตินะครับเวลสันนะยิงเข้าไปทั้ง2ลูกเกมนี้ก็ต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยผมมองว่านักเตะเหงียนเนี่ย ภายใต้การคุมทีมของซิมซังซิกเนี่ยไม่มีอะไรเลยสู้สมัยของอาจารย์ปาร์ค ไม่ได้นะครับ เขามีทีเด็ดก็ตรงที่มีความต่างกับเราแค่เรื่องของนักเตะโอนสัญชาติจากซัมบ้าบราซิลเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ประตูที่เราได้มา 1-2 จากเทอมศักดิ์อัคคีซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อยช่วยนะที่สามารถแก้ตัวลูกนี้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยโดนถล่มลูกแรกจมดินแน่นอนนะพลาดให้กับ เหงียนโซเซินไปเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ย แพ้ไปแค่ 2-1 ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าละแต่ว่าเกมไม่เป็นรองได้บริหารนักเตะด้วยนะครับที่ได้รับบาดเจ็บไม่สมบูรณ์ เอาไว้สำหรับเกมนัดหน้าในวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมนะครับ ผมยังเชื่อนะครับว่าทีมชาติไทยยังอยู่บนเส้นทางการป้องกันแชมป์นะครับซึ่งเป็นแชมป์3สมัยติดต่อกัน ในประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นแชมป์8สมัยสามารถทำได้ในบ้านเราราชมังคลากีฬาสถานซึ่งจะมีคนเนี่ยเข้ามาดูเนี่ย 40,000 กว่าคนนะครับตอนนี้บัตรเต็มหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เข้าไปชมไปเชียร์ครับหวังจะได้เห็นทีมชาติไทยได้เป็นแชมป์หวังจะเห็นชุดที่ดีที่สุดในอาเซียนคัพครั้งนี้ของอิชิอินะครับแล้วก็หวังให้ทุกคนแฮปปี้ฉลองปีใหม่กันด้วยครับ